สบายสบายลูกอีสานสวัสดีครับคุณ
คนหยานคนหยานกล่อง
<laughs> วันนี้เอาคิด เอาใจคนทำมาหากินนะครับ ผู้ใดมักใส่เบ็ด
ใส่เวทบ่
งาน handmade ครับ เหลามือเลย นี่ครับ ใครสนใจอยากได้คันเบ็ด ติดต่อเข้ามาได้ครับ ติดต่อที่ Facebook อนุชาปลาครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอไปให้ครับ ครับ ถ่ายให้เบิ่งสดๆกันเลยนะครับ งาน เหลามือ handmade เข้าโดยตรงเลยครับ ผู้ใดมักหาอยู่หากินมักใส่เบ็ดครับฤดูกาลจังหน่อยนี่ ต้องการขนาดเท่าไรติดต่อเข้ามาได้ครับ เราก็สิมีลมควันให้อย่างดี
ผมลงกว่ามีบ่
นี่ครับซุ่มแล้ว ยาว เมตร 10เนาะตัวนี้เนาะ
มี10นะตัวนั้นก็มี10อยู่ มันเป็น10นะ
เป็นงานเหลามือ
บ่ยานลูกสาว
ผู้ใดอยากได้เมตร 10เมตร 20ติดต่อเข้ามาครับผู้อยากได้ขนาดสั้นกว่านั้นก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ <laughs> เฟซบุ๊กอนุชาปดานะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้เนาะ ผู้ใดอยากได้ งานคันเบ็ดเหลามือ แบบงามๆกันเลยครับ ใส่จนลืมข้าวนะครับรุ่นนี้ ไหมลำแก่ๆ
น้ำแก่ยังเรางาม
<laughs> ครับ มื้อนี้ครับคอกไก่ของเราก็แล้วแล้วครับ EP 2ครับนี่ครับ ผมว่าที่ผมก็ล้อมเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ เก็บไม้เก่า จาก บ้านเก่าที่รื้อออกเฮ็ดคือกันครับไม้พวกที่ล้อมทั้งสังกะสีคือกันครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมครับ ข้างในครับเป็นยังไงเนี่ย ครับห้องแรกก็จะเป็น แยกเป็น2ห้องนะครับ นี่ห้องหนึ่งครับตามมาชมห้อง สิประมาณนี้ครับ เก็บใส่เบิดทุกอย่างครับ ที่ล้อมได้หน้าต่างเก่าแน่ไม้เก่าแน่ครับประตูแน่มันสิครับ กับพวกหน้าต่างครับ อันนี้ก็เฮ็ดไปเรียบร้อยแล้วครับมองให้ไกลนอนครับ ข้างบนก็เป็นสังกะสีนะครับ อันนี้คือห้องที่หนึ่งนะครับ ห้องที่หนึ่ง เป็นประมาณนี้ครับ ข้างล่างนี่เป็นตะแกรงตะแกรงกับตะแกรงจากคอกไก่ บ้านเก่ากันครับ เอามาทาสีครับ ครับ ที่เป็นประมาณนี้นะครับ ข้างบนกันฝนนำครับข้างล่างคือให้ระบายอากาศครับใช้ตะแกรง ครับ อันนี้เป็นอันนี้ ประมาณ ห้องนี้ประมาณ3 คูณ 4 เมตรครับ ห้องนี้นะครับ ที่พามาเบิ่งห้องอีกห้องหนึ่งครับห้องนี้ก็ตะแกรงเก่ากันครับนี่ครับ เพิ่งเฮ็ดแล้วไม่ไหม้หมาดๆเลยครับ ครับเดี๋ยวผมพาเปิดประตูเข้าไปส้มข้างในกันครับ ครับ เก็บ พวกไม้เก่ากันครับมาล้อม เป็นประมาณนี้นะครับ ครับ อันนี้เป็นเหล็กลูกกรงออกจากหน้าต่างเก่าครับ มากันเลยครับ เก็บอิหยังที่เก็บได้เก็บใส่เบิดครับช่วงนี้ ประหยัดต้นทุนไปก่อนครับ หน้าต่าง เก่าพร้อมครับ ติดหน้าต่างพร้อม ยกมาใส่เลยครับ แล้วก็มองนี้เป็นมองนอนกัน เฮ็ดเดี่ยวบางหันนี่ครับ นี่เป็นหน้าต่างเก่าเพิ่นครับเก็บใส่ไปครับ ครับเป็นประมาณนี้นะครับ ห้องนี้กว้างอยู่3 คูณ 6 เมตรครับ สำหรับห้องนี้นะครับ กว้าง3 คูณ 6 เมตรครับ เดี๋ยวหอดมือเอาไก่ยังมาลงนี่ถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ครับเป็นประมาณนี้แหละครับ ประตูก็ท่านได้เฮ็ดก่อนปิดอยู่ครับ เพิ่ง เฮ็ดค้อนนอนไก่แล้วครับ โดยรวมก็สินี่ครับเป็นสองห้องอย่างนี้นะครับ ครับผม อัปเดตคอกไก่ให้เบิ่งครับ EP 2ครับว่าสำเร็จแล้วครับรวมแล้ว ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกอีสานตลอดไปนี่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นี่นะครับ พบกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ